สวัสดีครับ จ่าเข้มรถซิ่งกลับมาอีกแล้วครับ วันนี้แนะนำนะฮะรถเอกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นแบรนด์ เอ็ม จี นะฮะคันนี้เป็น เอ็ม จี หนึ่งจุดห้า ดี นะฮะเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปด นะครับ สีเหลืองไอ้ไตนะฮะหลังคาสีขาวครับผม คันนี้ค่างวด สองพันเก้าร้อย บาทอ่ะเดี๋ยวมาดูรถกันเลยครับด้านหน้าสไตล์นะฮะห้าประตูแฮชแบ็กโคตรสวยเลยนะครับไฟหน้าใช้สายครับไฟ daylight daytime ตรงนี้โอ้โหนะฮะทันสมัยแน่นอนนะครับแล้วก็มีเหมือนสเกิร์ตนะเหมือนลิ้นข้างหน้านี่โอ้โหสวยครับคันนี้ลงแม็กมาเรียบร้อยนะครับก็เอาตามนี้เลยนะฮะสวยๆเลยนะครับผมนะหลังคาสีขาวเห็นไหมฮะอ่าตัวรถสีเหลืองก็เรียกว่า two-tone นะครับนะเป็นรุ่น two-tone นะฮะสองสีนะครับจากโรงงานนะฮะกระจกประตูประตูไฟฟ้าหมดเลยนะครับแล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะนี่นะฮะออโต้ของ เอ็ม จี นะครับแอร์ก็แบบนี้นะครับแล้วก็เครื่องเล่นก็นะเล่นในทั่วไปเชื่อมบลูทูธได้นะครับผมหลังคาก็สวยๆครับเลขไมล์หกหมื่นกิโลเมตรนะครับพี่น้องครับอ่านะครับพวงมาลัยนี่มีที่ปรับให้ด้วยนะฮะแอร์แบ็กสองลูกครับนี่แต่แต่ลมด้วยนะฮะ <laughs> นะเป็นทางเลือกครับผมนะรถสวยนะครับนี่ตะเข็บแล้วก็แหกได้เลยนะครับก็นะให้ดูว่ารถเดิมๆนะครับเป็นยังไงนะครับนี่นะสติกเกอร์ค่าฟงค่าฝุ่นนะครับดูครบนะฮะนะนี่ดูเบาะหลังครับคันนี้เป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะอ่านะครับแล้วก็มีพรม วี ไอ พี มาให้ด้วยนี่นะฮะผ่อน สองพันเก้าร้อย นะฮะโอ้โหโคตรถูกเลยนะครับมานี่ เอ็ม จี สาม นะครับ หนึ่งจุดห้า ดี ห้า ประตูนะครับนี่ด้านหลังก็เก็บสัมภาระนะฮะได้เยอะพอสมควรนะครับนี่ครับบล็อกแม่แรงยางอะไรอยู่ครบครับนี่อันนี้ยางแตกมานะครับลูกค้าเปลี่ยนยางอะไรมานะฮะก็สวยๆเลยครับรถเดิมทั้งคันนะฮะนี่โอ้นะเห็นไหมล้ออะไรนะครับเปลี่ยนมาแล้วครับนี่ด้านนี้ก็สวยครับนะตะเข็บก็แหกได้เลยครับสวยงามนะครับนี่นะฮะพอแล้วดูแค่นี้พอนะฮะเวลามีน้อยนะฮะ <laughs> นี่อ่ะเห็นไหมฝั่งนี้ครับสวยๆครับเบาะหนังนะฮะสี่ที่เลยนะครับดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายเลยครับตะเข็บประตูเดิมนะฮะก็รถไม่ได้เกิดอุบัติเหตุมาไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับมาแล้วก็มาดูฝั่งนี้นะห้องเครื่องยนต์นะครับคันนี้นะนี่ครับห้องเครื่องยนต์นะครับคันนี้ก็จะเป็นเบนซินนะครับผมนะ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยซีซีครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับพวงมาลัย power เป็นน้ำมันนะฮะก็เป็นรถทางเลือกแล้วกันนะครับใครที่ต้องการรถแบรนด์นี้นะครับสไตล์แบบนี้นะฮะเอามาให้แล้วนะฮะก็วันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น บาทออกรถศูนย์บาทครับปีนี้ทั้งปีผ่อนแค่ สองพันเก้าร้อย บาทนะฮะปีหน้านะครับค่อยผ่อนราคาเต็มที่ ห้าพันสี่ร้อย ครับแถมบัตรน้ำมันอีก หนึ่งพัน ฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบประกันฟรีหมดครับทำสัญญาถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงบ้านใครที่สนใจนะฮะทักแชทข้อความมาหาจากได้เลยนะฮะหรือว่าเข้าไปดูหน้าช่องจะมีเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด แปด เจ็ด จ่าเข้มรถซิ่งจัดให้รับรถแน่นอนแจ๋ว